สวัสดีครับ วันนี้มีเอ่อมีแนวคิดหนึ่งน่าสนใจมากเลยจากวิดีโอสั้นๆนะครับเขาบอกว่าแป๊บเดียวไม่ถึงนาที จะลบความกลัวการถูกปฏิเสธได้เลย วันนี้เรามาลองเออเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ฟังดูดีมากๆเลยนะคะ
ครับ แหล่งข้อมูลเราก็มาจากคลิป YouTube ของคุณ Dan Martell ชื่อคลิป Give me fifty-eight seconds I'll delete your fear of rejection เนี่ยแหละครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือเออมาลองสกัดแก่นความคิดสำคัญ ว่าเราจะมองเรื่องการถูกปฏิเสธในมุมใหม่ ๆ ได้ยังไง ให้มันแบบว่าสร้างพลังใจให้เราได้
ค่ะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายแต่ก็น่าจะให้แง่คิดดีๆเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ จุดแรกที่เขาพูดแล้วผมว่าเออน่าสนใจมากคือเขาบอกว่าการถูกปฏิเสธเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ
อือฮึ
แต่เป็นเหมือนหลักฐานยืนยัน ว่าเราเนี่ยกล้าหาญพอที่จะลองทำอะไรบางอย่างที่ต่างออกไป
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ แทนที่จะรู้สึกแย่กลับมองว่า เฮ้ย อย่างน้อยเราก็ได้ลองนะ เรากล้ากว่าคนอื่นที่ไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มด้วยซ้ำ
จริงครับ พอคิดแบบเนี้ย เออ มันรู้สึกดีขึ้นจริง ๆ นะ แล้วเขาก็พูดต่ออีกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความสำเร็จด้วยซ้ำแต่เหมือนเป็นเป็นราคาที่เราต้องจ่ายมากขึ้น
อืมคำว่าราคานี่ดีนะคะ มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าความสำเร็จหรือการเติบโตเนี่ยมันไม่ใช่ของฟรี
ครับผม
การถูกปฏิเสธมันเหมือนเป็นเอ่อค่าธรรมเนียมหรือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่เราต้องเจอเพื่อจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเก่งขึ้น
เหมือนกับว่าถ้าอยากได้ของดีก็ต้องยอมแลกต้องจ่ายราคามันไป ซึ่งในที่นี้ก็คือความรู้สึกแย่ๆตอนโดนปฏิเสธนี่แหละ แล้วเขาก็โยงไปอีกว่าทุกครั้งที่เราเจอคำว่าไม่เนี่ยนะ จริง ๆ มันอาจจะพาเราเข้าใกล้คำว่าใช่มากขึ้นก็ได้
ถูกต้องเลยค่ะ ทุกๆ ครั้งที่ถูกปฏิเสธ ถ้าเราไม่ยอมแพ้แล้วเอามาเรียนรู้เนี่ย มันจะให้ข้อมูล ให้บทเรียนกับเรา
อือฮึ
ทำให้เราปรับปรุงหรือเปลี่ยนวิธีลองในครั้งต่อไปได้ดีขึ้น มันคือการเอ่อขยับเข้าใกล้เป้าหมายไปทีละนิด
ครับ ซึ่งก็นำไปสู่แนวคิดหลักอีกอันที่เขาเน้นย้ำเลย คือมองว่ามันไม่ใช่การปฏิเสธซะทีเดียว แต่มันคือการปรับทิศทางหรือ redirection
ๆ อันนี้ทรงพลังมากค่ะ คือเปลี่ยนความหมายไปเลยจากที่รู้สึกเหมือนโดนปิดประตูใส่หน้า กลายเป็นว่า เอ๊ะ หรือว่าทางนี้มันยังไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดสำหรับเรานะตอนนี้
อ๋อ
หรืออาจจะมีทางอื่นที่ดีกว่าเหมาะสมกว่ารออยู่
อืม
มันช่วยให้เราเอ่อไม่จมอยู่กับความผิดหวัง แล้วก็เปิดใจมองหาโอกาสอื่น ๆ แทน
โห คิดแบบนี้แล้วมันพลิกเลยนะครับ จากเรื่องแย่ๆ กลายเป็นเรื่องที่อาจจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ แล้วก็มีอีกประเด็นครับ เกี่ยวกับตัวความกลัวเองเลย เขาถอดความหมายคำว่า fear
อ๋อ ค่ะค่ะ F E R
ใช่ครับ เขาบอกว่ามันย่อมาจาก false evidence appearing real
หลักฐานลวงที่ดูเหมือนจริง
ครับผมหลักฐานลวงที่ดูเหมือนจริง ประเด็นคือความกลัวส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นแค่ภาพในหัวที่เราสร้างขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันจี้ใจดำเลยนะคะ เพราะบ่อยครั้งสิ่งที่เรากลัวจนไม่กล้าทำอะไรเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้นจริงเลยด้วยซ้ำ
ครับ
มันเป็นแค่จินตนาการของเราเอง เป็นหลักฐานลวงที่เราสร้างให้มันดูน่ากลัว พอเรารู้ทันว่า อ๋อ ส่วนใหญ่มันเป็นแค่ภาพลวงตานี่นา ความกลัวมันก็แบบว่าลดอิทธิพลลงไปเยอะเลย
จริงครับทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองว่าไอ้ที่กลัวๆอยู่นี่ มันจริงแค่ไหน หรือเราคิดไปเอง แล้วเขาก็เปรียบเทียบได้เจ็บดีครับ เขาบอกว่าถ้าการถูกปฏิเสธมันน่ากลัวนะ การที่เราติดแหงกอยู่กับที่ไม่กล้าทำอะไรเลย เพราะมัวแต่กลัวเนี่ย อันนี้น่าจะน่าสะพรึงยิ่งกว่า
โห คำนี้แรงแต่จริงมากค่ะ มันคือราคาของการไม่ลงมือทำ
ใช่ใช่
คือการอยู่ใน comfort zone มันก็สบายดี ปลอดภัย แต่ระยะยาวคือเราปิดโอกาสตัวเองหมดเลย โอกาสเติบโต โอกาสเจอสิ่งใหม่ๆ ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปอาจจะเสียดายน่ากลัวกว่าการลองแล้วผิดหวังแป๊บๆเยอะเลยค่ะ
ครับผม ความสบายมันไม่เคยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ได้เลย
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วนะครับ แก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ จากแนวคิดของคุณ Dan Martell เนี่ย ก็คือการเปลี่ยนมุมมองเรื่องการปฏิเสธเลย
ค่ะ
จากที่มองว่าเป็นความล้มเหลว ให้มองเป็นบทพิสูจน์ความกล้า เป็นราคาของความสำเร็จ แล้วก็การปรับทิศทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรื่อง fear ที่ว่าความกลัวส่วนใหญ่มันเป็นแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นเอง การที่เรายอมติดอยู่กับความกลัว ไม่กล้าลงมือทำอะไรเลยเนี่ย อาจจะมีต้นทุนที่ต้องจ่ายสูงกว่าน่ากลัวกว่าการลองเสี่ยงแล้วเผชิญหน้ากับการปฏิเสธด้วยซ้ำ
ครับ มุมมองพวกนี้มันเปลี่ยนวิธีที่เราจะมองความท้าทายไปเลยนะทำให้เราน่าจะกล้าก้าวออกไปทำอะไรมากขึ้นเยอะเลย
จริงค่ะ แล้วพอลองมองว่าทุกการปฏิเสธมันคือการปรับทิศทาง ลองกลับไปคิดเล่น ๆ ดูสิคะว่าไอ้เรื่องในอดีตที่เราเคยถูกปฏิเสธมาเนี่ย ไม่แน่ว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังนำทางเราไปสู่อะไรบางอย่าง หรือใครบางคนที่มันใช่และสำคัญกับเรามากกว่าที่เราคิดไว้ตอนนั้นก็ได้นะคะ